สวัสดีครับสำหรับตอนที่ 2 นี้จะเป็นตอนของแมลงหรือแมงนั่นเองนะครับ 1. 80% ของสัตว์บนโลกคือแมลง 2. ตั๊กแตนตำข้าวเป็นแมลงชนิดเดียวที่สามารถมองไปด้านหลังหัวไหล่ของมันได้ 3. แมลงปอบินได้ด้วยความเร็ว 50 ไมล์ต่อชั่วโมง 4. เฉพาะจิ้งหรีดเพศผู้เท่านั้นที่สามารถส่งเสียงได้ 5. จำนวนแมลงที่มากมายบนโลกนี้มีเพียงไม่กี่ชนิดที่อันตรายต่อมนุษย์ 6. ตั๊กแตนกินอาหารโดยรวมมีน้ำหนักตัวเท่ากับตัวมันได้ ซึ่งในแต่ละวันฝูงตั๊กแตนสามารถกินพวกผลผลิตทางการเกษตรและพืชต่างๆถึง 20,000 ตัน 8. ผึ้งต้องเดินทางกว่า 43,000 ไมล์เพื่อเก็บน้ำหวานจากเกสรดอกไม้มาทำน้ำผึ้งที่หนัก 1 ปอนด์ 9. ยุงทุกๆ 1,000 ตัวจะมี 1 ตัวที่เป็นพาหะที่อันตรายต่อมนุษย์ 10. แมลงวันมีชีวิตอยู่ได้ถึง 1 เดือน 11. ยุงกระพือปีกกว่า 500 ครั้งต่อวินาที 12. ประเทศออสเตรเลียมีหนอนที่ยาวถึง 4 ฟุต 13. ผีเสื้อมีปุ่มรับรสที่เท้าของมัน 14. แมลงสาบสามารถมีชีวิตได้โดยไม่มีหัวถึง 3 อาทิตย์ 15. ต้องใช้ดักแด้หนอนไหมประมาณ 2,000 ตัว เพื่อที่จะผลิตใยไหมหนัก 1 ปอนด์ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และถ้าไม่ใช่กด replay ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ